สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายแววสิมานำเสนอเมนู ต้มส้มไก่บ้านนะจ้ะ อันนี้ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว กกเป็นติ้นละ อีกเมนูหนึ่งจ้ะ สิแกงผักกาดใส่ซี้นหมูพี่น้อง อยากกินแกงผักกาด นี่ยายแววก็จะใส่น้ำพริกค่ะ น้ำพริกก็ปกติจ้ะ ข่า ตะไคร้ หอมแดง หอมขาว กะปินิดหน่อย ใส่เกลือนำ ใส่คนอร์ ใส่ชูรส ใส่น้ำปลาร้าแล้วจ้ะ ยายแววสิเอาลงขั่วเนาะ มาเฮ็ดอันต้มไก่ก่อนพี่น้อง ค่อยแกงผักกาด ค่ะพี่น้อง มาต้มไก่นำยายแวว น้ำเดือดแล้ว ใส่คนอร์ลงไปเลยจ้ะ สูตรยายแวว ปรุงเครื่องก่อน กระเทียมทุบ ข่า ตะไคร้ ใส่คนอร์แล้วก็จะใส่ชูรสจ้ะ ใส่เกลือพี่น้อง ซีอิ๊วขาว ใส่ไก่ลงไปแล้วจ้ะ ไก่หนึ่งตัว ตัวบักใหญ่ รอไก่นุ่มจ้ะ ค่อยปรุงรสอีก พี่น้องจ๋า ไก่เริ่มนุ่มแล้วจ้ะ แล้วก็จะมาปรุงเครื่องเพิ่มแล้ว ก็จะมีหอมแดง มะเขือส้มจ้ะ ต้นหอมที่เป็นอันก้านมันเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปก่อน ใส่มะนาวจ้ะ ใส่พริกจ้ะพี่น้อง ยายแววแอบชิมแล้วจ้ะ แซ่บ สุดท้ายใส่ใบมะกรูดพี่น้อง ต้มไก่บ้าน บัดสิกินค่อยสิโรยต้นหอมค่ะ ต้นหอมผักชี เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มไก่บ้าน อร่อยมาก รอมะเขือส้มสุกจักหน่อย แล้วก็จะปิดแก๊ส จ้า มาเฮ็ดแกงผักกาดต่อจ้า ขั่วซี้นหมู ขั่วหมูเข้าเครื่องดีแล้วพี่น้อง สุกแล้ว แล้วเดี๋ยวจะเติมน้ำแล้วก็เคี่ยวหมูให้นุ่มก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้ำต้มมาต่างหาก มันจะเดือดแล้ว เคี่ยวหมูต่อให้มันนุ่มจักหน่อยก่อนจ้ะ จ้า หมูยายแววนุ่มแล้วจ้ะ รสชาติก็อร่อยละ แล้วก็สิมาใส่ผักเลยจ้ะ ผักกาดผักชีล้างปนกันแล้ว ใส่กันเบิดลงไปเลย ผักชีผักกาดหน้านี่งามขนาดพี่น้อง ยอดเหมาะอย่างปลาล่ำปลาเหลือ รอผักกาดนุ่มจักหน่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราสิบ่ให้เปื่อย มันเดือดจักแป๊บนึงก็กินได้แล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงผักกาดใส่หมูสามชั้น ใส่ผักชีหอมๆ จ้ะ ดีจ้ะพี่น้อง มากินข้าวนำยายแววเด้อจ้ะ ต้มไก่บ้านแซ่บๆ แกงซี้นหมูใส่ผักกาดจ้ะ นี่ก็จะเป็นน้ำพริกป่นเนาะ ยายแววกลับมาจากประชุม ยายแววแกงอันนี้กิน รองท้องมาแล้วจ้ะ แกงผักกาดนาที่มันเกิดธรรมชาติกลางทุ่งนาจ้ะ แซ่บ มาค่ะ กินข้าวนำกัน ผัดไทยสิ
สวัสดีครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าว
กินข้าว
แลง หนาว อากาศบ่เป็นใจเลย หนาว หน้าหนาวนี่
หนาว กินข้าวก็บ่แซ่บนะ หนาวหลาย
ห่มผ้าห่มหลายก็ฮ้อน บ่ออกก็หนาว อากาศ
สวัสดีจ้าพี่น้อง มากินข้าวนำกัน
อากาศ
ผู้ใดตักให้ซั่นเนี่ย
พอนี่ พอตักมาเบิดเนี่ย พอแบ่ง
น้อยดิ
ตักหลายแท้หลายว่าซั่นดอก
มันหลาย
บ่หลายดอก ส่ำนั้น สักทีเดียว
บ่หลายอยู่ ลดหุ่น
บ่ กินข้าวหว่าง 4 โมง กลับมาจากประชุมแล้วหิวข้าวก็เลย มื้อเช้านี้กินหยังนะ ขนมเส้นน้ำยากะทิ
เช้าไปขึ้นดอย
ตาเวทก็ไปขึ้นดอย ไปเฮ็ดหยังก็แนวทางกันไฟ แล้วก็ไปประชุมอำเภอ ทวดเอาซ้อนมาอีกจักใบแน่ ใบสองใบ เอาส้อมมัน
ฮ้อน ข้าวเจ้า
ข้าวก็ฮ้อน แกงก็ฮ้อน ต้มไก่ก็ฮ้อนเด้ แต่ว่าบ่บอกเด้อ มา กินข้าวด้วยกัน ต้มไก่ แกงผักกาด
ตักน้ำสดก่อน ให้กัน
ข้าวแซ่บ ไปเพิ่นต้มปลาให้กินนะ
โอ้ มื้อนี้
ตักน้ำ
ยายนินมาถางอีผัน อีผันซอยทั้งแม่ทั้งลูกของ
ถางหยัง
ถางล้อหัวนี่
ทำความสะอาด
ลายเขาเพิ่นออก อีผันรับผิดชอบคนเดียวเบิด <laughs> โอ้ เก่งจังมึงเดียว
ถ้ามีคนเฮ็ดซอยน่ะมันก็เฮ็ดอยู่
หาเมาอีบ่มี บ่สุภาพ
มันหักเว้า
ทำความสะอาดของไผของมันบ้านที่อยู่เนาะพี่น้อง
โอ้ย ก็เป็นนั่นแหละ ซ่อนหลายอันเนาะ
ก็เอาอันนี้แล้วก็ไปหยิบเอาอันนั้น แล้วก็ไปหยิบเอาอันนี้
งงเลย มันฮ้อนข้าวเจ้านี่เด้เนี่ย
ฮ้อนหมดทุกอย่างล่ะ แกงก็ฮ้อน ควันออกจุ้งๆ เราเห็นอยู่ อากาศงามงามพี่น้อง พริกป่นนี่เผ็ดสุดยอดเด้อ บอกให้
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
ทวดแอดเว้าเรื่องหน้าบ้านจ้ะ เว้าเรื่องคนหน้าบ้าน ว่าเขาทำความสะอาดบ้านดีมื้อนี้ หน้านี่ก็ต้องทำความสะอาดของไผของมันน่ะ เนี่ยผักกาดนะ ห่อแกงสิมันก็จะเหนียวๆ แน่ แต่มันแซ่บนะ
ชาวบ้านไปนั่งเป็นเอาก้อมไปนำน่ะ นั่งเก็บอยู่น่ะ ก็จะได้
บ่แม่นผักสีเสียดนะ ผักกาดนะ
ผักกาดนาเขาก็เก็บคือกัน
เขาเก็บอยู่ทุ่งนา มันออกธรรมชาติ
ออกธรรมชาติเนี่ย คือผักสีเสียดเนี่ย น้าตะเลิศ
ปีนึงได้กินเที่ยนึงนี่
อยู่บ้าน
ตะเลิศได้
ตะเลิศยะซานเนาะ
อ่ะ
น้ำท่าน ผมนั่งหันมาเป็นหมู่ ฮ้อน
เฮ็ดให้กินใหม่ๆ ฮ้อนๆ สดๆ ก็ว่าฮ้อน บัดนี้สิแกงค้างคืนมาให้กินก่อนพี่น้อง
กระด้าง นี่กระด้าง
แกงมื้อเช้า
นี่ที่ค่อยบ่ฮ้อน หน้าหนาวต้องกระด้างจ้ะ เอาไปซื้อกับกระด้างแกงอะ
อากาศหนาวหนาว
กระด้างหมดเลย
ไปตลาดเช้า นุ่งเสื้อสองชั้น ใส่หมวกพร้อม ยังมือแข็ง เจ็บมือไหม
10 องศา 2-3 มื้อมาเนี่ย 10 องศา
แค่ในบ้านเขาเนี่ยบ่ไกลจักหน่อย
10 องศา กรุงเทพฯ มัน 20 องศาสิ เห็นบ่ บ้านเขา 10 องศาต่ำสุดนะ มันอยู่ 14 15 16 17 เนี่ย ส่วนมากอะ มันเว้น 20 สูงสุดนะ 20 องศา
เดี๋ยวมื้ออื่นยายแววสิไปขอนแก่น
ไปส่งน้องเตย ด่าน
ไปส่งหลานสาว
เป็นครู ครูมหาลัย
เป็นอาจารย์สอนมหาลัย
เป็นอาจารย์ดิ มหาลัย
ยายแววก็บ่ได้ไป
ต้องไปจักเทื่อแต่ขอนแก่น
ขอนแก่น บ่เคยไป
ตามไปเที่ยวนำ เห็นบ้าน
บ่เคยเห็นขอนแก่นจักเทื่อพี่น้อง
ต้องรู้ในขอนแก่น
เกิดเป็น <laughs> คนอีสานซื่อ
ๆ ไปเห็นแล้ว
จุ่มตะวัน จุ่มตะกอง เอ้ย โคตรตาทองขอนแก่นหมด
ไปตึกชุมแพ
ไปตึกชุมแพ
จังหวัดขอนแก่นบ่ตึก ในจังหวัด ตัวจังหวัดน่ะ
ไปชุมแพไปอยู่สองเทื่อ
จากชุมแพไปขอนแก่น 82 โล
ในตัวจังหวัดนี่มันบ่เคยไป อันนี้ไปมาดูแล้วก่อนน่ะ
อากาศ
อันนี้บ่ได้ไปโดน 10 กว่าปีแล้ว
ทวด อากาศหวานๆ แซ่บ
เฮ็ดกินหลายอย่างน่ะ มันจักสิกินอย่างใดเนี่ย เอ้า
ก็ใส่ตู้ไว้กะ อันนี้ก็ใส่ตู้ไว้ เพิ่นบ่อยู่ อยากก็ออกมาอุ่นกิน
แล้วก็
เจ้าละ มอดแทบกับเมียแทบว่า บ่ต้องไปห่วงเขาแล้วก็ ยามมื้อแลงมอดลูกชายยายแววมันก็จะกลับมาค่ำแน่ ไปคุมงานก่อสร้างอยู่ในตัวจังหวัดจ้ะ ใน
พะเยา
พะเยา โชว์รูมรถไฟฟ้า มอดก็จะกลับมาค่ำแน่ หน่อยที่สิได้มาตะเวนน่ะ เจ้าก็บ่ต้องไป
รอ เฮ็ดงานอยู่ไส
อยากกินหยังก็เฮ็ด
เฮ็ดงานอยู่โรงงานนั่น เฮ็ดอยู่รถไฟฟ้านี่แหละ
ตะเวทแทบบ่ได้ห่วงมันหรอก
ไปกิน
เขาสิพาออกบ้านตี 5
ตี 5 ก็บ่ นี่เราคนตื่นประจำตี 5 พี่น้อง
เดี๋ยวนี้เช้านะตี 5 นะ
มืดแล้ว
8 โมงยังบ่ทันสวยไหม
ไก่อันนี้
นี่ที่ตื่นมาเกิน 6 โมง มื้อนะ
ไก่ตัวบักใหญ่ 220 บาท
ซื้อนำ
ซื้อหอยกำ ตลาดหอยกำ แล้วว่าหน่อย ว่าหลายอะ เห็นบ่ แซ่บแม่นบ่ ถืกปาก
คันมันเหลือบ่ใช่คือบ่พอ
ร้านมันจะเปิด เปิดไฟ เปิดนี่
เปิดด้วย มันปิดเมื่อเช้านี่
พูนหลังพูนน่ะ
อ๋อ เอากล้องบินไปทางนั่น รถดูดลูกซ้ายจอดอยู่ข้างบ้าน
สิเฮ็ดโรงอยู่ โรงรถ
นั่นเด้ แกงผักกาดใส่หยัง ใส่หมูติ
กินมื้อเช้า
รถดูดพ่อน้องไอจี กับรถเทรลเลอร์จอดอยู่ข้างบ้าน คันเพิ่นนี่ก็ไปปิดไฟยามมื้อเช้า บางเทื่อเปิดไว้จนเบิดมื้อเบิดคืน
นี่บ่ได้ เรื่องนี้มันสร้างลืมบ่เนี่ย พูดเนี่ยมันบ่ลืมอ่ะ
ก็นี่ละ
มึงเนี่ยมันลืมอ่ะ
มีใครอยู่ใกล้พอเห็นพอปิด
นะมึงเนี่ยผมตั้งลืมอ่ะ มันพูดมันลืมอ่ะ
หดผักให้แน่เด้อ ยามมื้อแลง หดแต่ยามมื้อแลงก็ได้ดอก ยามมื้อเช้ามันหนาว มันเย็น ต้มไก่แซ่บพี่น้อง
โอ้ ตาย
กระเด็น ไก่พันตาย นี่ ไปประชุมแวะเอาอันองุ่นไปให้น้องไอจี บ่อยู่ดอก ไปโรงเรียน ฝากแม่เพิ่นไว้หั่นละ
เข้าใจ
ไปโรงเรียน เพิ่นไปตอนเที่ยง ฝากแม่ไว้อยู่หั่น
องุ่นมาจากไหน
ซื้อเมื่อคืน กลับจากงานเจ้าตอง ขากลับ แวะซื้อองุ่น องุ่นนี่หวานดีนะเนาะพ่อนะ แซ่บ ล้างใส่ซ่าไว้หั่น เก็บใส่ตู้เย็นไว้กินนะ
ในของมนตรีอยู่ข้างบ้านพี่น้อง มันกำลังเริ่มที่มีผลผลิตแล้ว อีกหน่อยก็เป็นสวนได้ ถ้ามันยั่งยืนนะ
แต่เวทเว้าถึงข้างบ้านยายแววนะ มีสวนองุ่น
เพิ่นกำลังเฮ็ด
กำลังปลูก กำลังปลูกปีกาย
มันเริ่มจะได้ผลแล้ว ปลูกประมาณ 100 กว่าต้น
แต่อยู่ห้วยก่ำ
จักต้น
หลายนะ
ประมาณหลักร้อย หลักพัน
หลาย เขาสามารถบังคับให้ออก โซนนี่ 3-4 เดือนเก็บ แบ่งเป็นโซน สามสี่โซนน่ะ
องุ่นมันต้องปลูกเชิงท่องเที่ยวนะ
ที่ยายแววไปถ่ายยูทูบนะ
ของทุกอย่าง
กิโล 250 ตัดเอาเอง
มันโคกของนาเฮาแล้วไปท่องเที่ยวก็เจ๊ง เฮ็ดเป็นเน้นด้านท่องเที่ยว คนมาเบิ่ง กินกาแฟ เป็นนั่นทั้งที่คนกินนะเนาะ มาเยี่ยมมาเยียนหากัน เฮ็ดของสู่กันกิน แนวนั้น
คลิปนี้ยายแววขอลาส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยายแวว channel จ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย